กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ เปิดทรัพย์สินสุทธิพงศ์ปลัดหมื่นล้านหลังโดนกระหน่ำจากคลิปด่าลูกน้อง เผยทรัพย์สินสุทธิพงศ์ปลัดปากแจ๋วด่าลูกน้องจนดังสนั่นโซเชียลแจ้งปปช.เมื่อปี หกสาม รวมของคู่สมรสมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทจนได้รับฉายาว่าปลัดมหาดไทยหมื่นล้าน จากกรณีหลังโลกออนไลน์เผยคลิปการประชุมข้าราชการกระทรวงมหาดไทยที่มีการถ่ายทอดระบบซูมไปยังหลายจังหวัดในช่วงหนึ่งได้เปิดให้ข้าราชการรายหนึ่งรายงานเกี่ยวกับพัฒนาสินค้าของราชทัณฑ์โดยมีการพูดจาไม่เหมาะสมกับข้าราชการชั้นผู้น้อยต่อมาปลัดมท.ออกมาโพสต์ขอโทษหลังคลิปด่ากราดขอรกว่อนโซเชียลปัดเหยียดสถานศึกษารับเป็นคนลูกทุ่งดุแรงแต่ไม่เคยโกรธแค้นย้ำเจตนาเร่งรัดงานเพื่อประชาชนเพราะไม่มีความคืบหน้าแต่รับถึงเวลาฟังคำเตือนเลิกด่าลูกน้องขอบคุณทุกคำตำหนิรวมถึงคนในครอบครัว สำหรับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยรายนี้จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทรัฐศาสตร์บัณฑิตและรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาภาวะผู้นำเชิงยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและรัฐศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยการอบรมหลักสูตรปลัดอำเภอรุ่นที่ เก้าสิบสอง หลักสูตรนอรุ่นที่ สี่สิบแปด หลักสูตรนบสรุ่นที่ หกสิบเจ็ด หลักสูตรวปอรุ่นที่ ห้าสิบห้า หลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ หนึ่งทับหกสอง หลักสูตรฝึกทบทวนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อัปเกรดรุ่นที่ หนึ่งทับหกสาม ประวัติการรับราชการเริ่มจากการเป็นปลัดอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มานั่งเป็นปลัดอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นปลัดอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ช่วยราชการสำนักงานเลขานุการกรมการปกครอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ช่วยราชการสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อปฏิบัติหน้าที่เลขานุการให้แก่นายพลากรสุวรรณรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้อำนวยการสอบต.ในขณะนั้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่งเป็นปลัดอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในปีเดียวกันโยกมานั่งเป็นปลัดอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมและปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขยับมานั่งเป็นปลัดเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นปลัดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีและเป็นปลัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปลัดอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเติบโตขึ้นนั่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนก้าวขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกที่อายุน้อยที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถูกโยกมานั่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ก่อนกลับไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย กระทั่งมานั่งเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสมัยที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนว่าเขาและภรรยา ดอกเตอร์วันดีกุญชรยาคง จุลเจริญ มีทรัพย์สินรวมกันกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท นายสุทธิพงษ์จุลเจริญมีทรัพย์สิน สิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ได้แก่เงินฝาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท เงินลงทุน สองล้านแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบ บาท ที่ดิน สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีหนี้สิน ด้านดอกเตอร์วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญภรรยา มีทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แก่เงินสด หนึ่ง ล้านบาท เงินฝาก เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบ บาท เงินลงทุน เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เงินให้กู้ยืม ห้าร้อยสามสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท ที่ดิน สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สองร้อยสามสิบหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ทรัพย์สินอื่นราคาตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไป รวม สองร้อยสิบเจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ บาท ไม่มีหนี้สิน สำหรับทรัพย์สินที่น่าสนใจของดอกเตอร์วันดี พอร์ตหุ้นรวม สิบแปด รายการ ที่เหลือเป็นการลงทุนในกองทุนเปิดในตลาดหลักทรัพย์และธนาคาร รวมถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆ โดยพอร์ตหุ้นที่มีมูลค่ามากที่สุดคือ เอส พี ซี จี จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่น หุ้น ได้มาเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลค่าหุ้นที่ถือในมือล่าสุดณวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ราคาหุ้นอยู่ที่ สิบสี่จุดสามสิบ บาท รองลงมาคือ ยู บี เอส จำนวน เก้าสิบห้าล้านสองแสนห้าสิบ หุ้น ได้มา ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มูลค่ารวมณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า สองพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท มีเงินให้กู้ยืม หก รายการ ห้าร้อยสามสิบแปดล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท แบ่งเป็นบริษัท Capital Workplace จำกัด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สี่ร้อยแปดสิบสองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท บริษัทดวงแก้วเชียงใหม่จำกัด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สามสิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกสิบ บาท บริษัทเสริมสีโฮลดิ้งจำกัด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สี่ล้านสามแสนหกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท บริษัทโชคชัยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท นายชาตรีโสวรรณตระกูล สองครั้งรวม เจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท มีอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศอย่างน้อยสองแห่ง ระบุว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกับลูกสาว ได้แก่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ได้มาเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาท และอพาร์ตเมนต์อีกแห่งหนึ่ง ได้มา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลค่า แปดสิบสามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ดอกเตอร์วันดี มีรายได้ระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันสาม บาท เป็นเงินเดือนโบนัส ยี่สิบหกล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด บาท ค่าเบี้ยประชุมค่าตอบแทน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินปันผล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกล้านสองแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท จำหน่ายกระแสไฟฟ้า สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ค่าชดเชยเกษียณอายุ แปดล้านหกแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กรณีเกษียณอายุ สองล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง บาท มีรายจ่ายรวม เจ็ดสิบล้านสองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสาม บาท เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว สี่สิบห้า ล้านบาท เงินบริจาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม ยี่สิบห้าล้านสองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสาม บาท ปัจจุบันดอกเตอร์วันดีเป็นประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท เอส พี ซี จี จำกัดมหาชน โดยผลประกอบการงวด เก้า เดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทรัพย์สินรวม สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านบาท หนี้สินรวม สามพันแปดร้อยสามสิบจุดสี่หก ล้านบาท รายได้รวม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ธุรกิจของกลุ่ม เอส พี ซี จี ประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจลงทุนและพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์ฟาร์ม ธุรกิจบริการรับเหมาก่อสร้างโซลาร์ฟาร์มแบบครบวงจร และธุรกิจบริการด้านปฏิบัติการการบำรุงรักษาและการประมวลผลโซลาร์ฟาร์ม สอง ธุรกิจจำหน่ายและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาโซลาร์รูฟ สาม ผู้แทนจำหน่ายและผู้ให้บริการเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์อย่างเป็นทางการของ เอส เอ็ม เอ Solar Technology เอ จี ประเทศเยอรมนี และ สี่ ธุรกิจผลิตจำหน่ายและให้บริการติดตั้งหลังคาเหล็กพร้อมบริการครบวงจร นี่คือข้อมูลทรัพย์สินของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับ